อันนี้นกไปประกอบตัวมาแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ บัดนี้เฮามาเบิ่งวิธีจุดกระดุมกันเนาะเพื่อนๆ กระดุมหน้าสาบซ่อนเนาะ ขั้นตอนแรกเนาะเพื่อนๆ นกจะเอางานนี่เนาะเพื่อนๆ มาใส่ขาไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าเฮาจะได้ประคองเสื้อของเฮานี่เนาะเพื่อนๆเนาะ บ่ให้มันไหลลงไปเนาะ วิธีจุดนกจะจุดจากบนจักรเนาะเพื่อนๆ มันจะจุดง่ายกว่าเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนกจะมาวัดกระดุมให้เพื่อนๆเบิ่งก่อนเนาะ คลิปที่นกทำกระดุมนี่เนาะเพื่อนๆ นกได้ลงไปแล้วเนาะ วิธีจุดกระดุมนี่เสื้อเชิ้ตเนาะ ก็จะเหมือนกันเนาะเพื่อนๆเนาะ โดยเฉลี่ยแล้วก็เหมือนกันเนาะ เม็ดแรกนกจะเอาประมาณ 3 นิ้วครึ่งเนาะเพื่อนๆ นี่จ้ะ บ่ว่างานเพื่อนๆจะเป็นไซส์หยังก็ตามเนาะเพื่อนๆเนาะ ให้เพื่อนๆจุดวิธีนี้เนาะเพื่อนๆ ส่วนหลายเสื้อเชิ้ตเม็ดแรกจะ 3 นิ้วครึ่งเนาะเพื่อนๆ จากคอล่างของเฮานี่เนาะลงมา พอเฮาได้เม็ดแรกแล้วเนาะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็มาวัดเม็ดจากชายเนาะเพื่อนๆเนาะ จากชายนี่ เม็ดสำหรับตัวนี้เนาะเพื่อนๆ เป็นงานไซส์ M เนาะ นกจะเอาประมาณ 6 นิ้วเนาะเพื่อนๆเนาะ 6 นิ้ว นี่จ้ะ พอเฮาแนมเบิ่งมันก็จะประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ บ่สั้นเกินไปแล้วก็บ่ยาวเกินไปเนาะ ถ้าหากว่าเป็นไซส์ใหญ่เฮาก็จะเหลือหลายกว่านี้เนาะเพื่อนๆเนาะ แต่ว่าให้เพื่อนๆไปเบิ่งคลิปที่นกทำจุดกระดุมเด้อเพื่อนๆเด้อ นี่จ้ะ พอเม็ดแรกและได้แล้วเนาะเพื่อนๆ เม็ดที่สองเฮาก็จะมาเฉลี่ยเนาะเพื่อนๆ สมมุติว่าเฮาจะเอา 6 เม็ดเนาะเพื่อนๆเนาะ นับรวมถึงตัวนี้นำเนาะ อันนี้คือ 1 เม็ด 2 เม็ด 3 เม็ด 4 เม็ด 5 เม็ดเนาะเพื่อนๆ เฮาจะเฉลี่ยไปเนาะเพื่อนๆ เฮาได้เม็ดแรกแล้ว เม็ดที่สองเนาะเพื่อนๆ สมมุติว่าเพื่อนๆลองวัดเบิ่งเนาะ เม็ดที่สองประมาณ 3 นิ้วกับ 3 ขีดนี่เนาะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองเฉลี่ยไปเนาะ เม็ดที่สอง เม็ดที่สาม เม็ดที่สี่เนาะ เม็ดที่ห้าเนาะเพื่อนๆ มันยังเหลืออยู่เนาะเพื่อนๆ นี่ มันยังเหลืออยู่หน่อยหนึ่งเนาะ มันยังบ่ถึงเม็ดสุดท้าย เฮาก็มาเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งเนาะเพื่อนๆ เพิ่มอีกจักขีดหนึ่งก็ได้เนาะเพื่อนๆเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ 3 นิ้วครึ่งเนาะ แต่นกว่าน่าจะเกินนะ ถ้า 3 นิ้วครึ่ง สาม สี่ เกินหน่อยหนึ่งเนาะเพื่อนๆ เกินหน่อยหนึ่งเฮากะเอาตามนี้เลยเนาะเพื่อนๆเนาะ หลุดหน่อยหนึ่งบ่เป็นหยังเนาะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะ แสดงว่าเม็ดแรกเฮาก็บ่เอาเนาะเพื่อนๆเนาะ หลังจากที่เฮาจุดแล้วเฮาก็มาหมายไว้คือเก่าเนาะ บัดนี้หมายไว้ เฮาฮู้แล้วว่าเอาประมาณ 3 ครึ่งเนาะเพื่อนๆ เม็ดที่สอง เม็ดที่สาม เม็ดที่สี่ แล้วก็เม็ดที่ห้าเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวบัดใหม่เนาะ มันคือเลื่อนลงไป ที่สอง ที่สาม สี่ ห้า โอเคเนาะ ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ เม็ดที่ห้า พอหมายได้แล้วเนาะเพื่อนๆ เพื่อนๆ ก็เอาบรรทัดของเพื่อนๆ มาวัดเนาะ บัดนี้ ขีดไว้เลยเนาะเพื่อนๆ เนาะ เม็ดแรก เฮาก็ขีดไว้ แล้วเฮาก็จะมาหมายใส่เสื้อของเฮาเนาะเพื่อนๆ รวมทั้งคอล่างเนาะเพื่อนๆ เนาะ รวมทั้งคอล่างก็จะประมาณ 6 เม็ดพอดีเนาะเพื่อนๆ บรรทัดตัวใหญ่นี่มันบ่นี่แหละเนาะเพื่อนๆ นกหมายไว้ นี่จ้ะ จะประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ เนาะ 2 เม็ด 3 เม็ด 4 เม็ด 5 เม็ด แล้วก็ 6 เม็ดเนาะเพื่อนๆ รวมทั้งคอล่างเนาะ พอเฮาได้แล้วเฮาก็มาจุดเลยเนาะเพื่อนๆ เนาะ วิธีจุดนกจะวางหน้าสาบแบบนี้เนาะเพื่อนๆ แล้วก็ล่นมานี่เนาะ แล้วก็ทบกลับคืนมาเนาะเพื่อนๆ ดึงคอล่างให้มันเท่ากัน จำเป็นต้องใช้บรรทัดเด้อเพื่อนๆ บรรทัดวางเพื่อที่จะทับไว้เนาะเพื่อนๆ เนาะ บ่ให้หน้าสาบเฮาดิ้นไปไสเนาะ นี่จ้ะ นกจะเปิดหน้าสาบแบบนี้เนาะเพื่อนๆ เปิดขึ้นมา ตัวแรกอาจจะสับสนแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าเฮาจุดตำบิดมันยังอันนี้อยู่เนาะเพื่อนๆ เนาะ ตัวที่สองไปเฮาก็จะจุดตามบรรทัดเลย นี่จ้ะ จะบ่จุดด้านนอกเนาะเพื่อนๆ จะจุดทางหน้าสาบใน อันนี้เป็นการจุดหน้าสาบซ่อนเนาะเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งจ้า จับนี่เนาะเพื่อนๆ จับทบเข้ากันแล้วก็วางลง แล้วก็ทบกลับมาเนาะเพื่อนๆ เนาะ นี่จ้ะ เฮาก็ดึงทั้งคอแล้วก็ทั้งชายมันให้มันเท่ากันเนาะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็มาวางใส่บนคอล่างเลยเนาะ ตามเส้นของเฮานี่เนาะเพื่อนๆ เนาะ นี่ เส้นหน้าสาบน้อยเฮานี่ วางเลย นี่จ้ะ ดึงชายให้มันเท่ากันเนาะ บัดนี้เฮาก็จะปะด้านบนเลยเนาะเพื่อนๆ ใส่มือข่มหน้าสาบไว้ เปิดขึ้นเนาะเพื่อนๆ เนาะ นี่จ้ะ นี่เนาะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ การจุดหน้าสาบซ่อนเนาะ สำหรับจุดหน้าสาบธรรมดาหนูก็ได้ลงไปแล้วเนาะเพื่อนๆ เนาะ เพื่อนๆ ตามเบิ่งได้เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี สวัสดีจ้า